อ่ะเรื่องพี่เอค่ะอ้ำ
เออพี่เอ
ค่ะ
มีข่าวว่าเราถึงขั้นส่งน้ำใบ
ค่ะ
นำไปบอกให้
บัวบกไปให้
แซว
พี่เอ
เลย
แซวคนเล่นจริงก็ ก็กะหานะคะวันนั้นไปบ้านเขาก็แวะซื้อหาน้ำใบบัวบกไม่มีเลยไม่รู้ซื้อที่ไหนก็แซวเขาเล่นนะคะเพราะว่าไปไหนมาไหนก็คนก็ถามถึงเรื่องข่าวนี้กันเยอะมากเขาไม่รู้จะตอบยังไงจริงๆค่ะ
อืม
ค่ะ
เขาช้ำจริงไหมคะพี่อ้ำพี่
เขาทำจริงไหมคะ
ไปปลอบใจ
เอ
ก็เห็นเขาทำตลกมีทำร่าเริงอย่างเงี้ยจริงๆเขาทุกข์มากเขาเจ็บมากรู้แค่นั้นว่าเออเป็นเพื่อนเขามาสิบกว่าปีรู้ว่าครั้งนี้หนักสุด
อืมคือเขา
เรียกว่าให้กำลังใจเขาทางอ้อมสำหรับ พี่อ้ำ
ก็ไปอยู่ไปนั่งเกะกะที่บ้านเขาละค่ะ
เออให้เขาได้หัวเราะอะไรอย่างนี้ว่างั้น
เขาว่าทำให้เราหัวเราะแต่เรารู้ว่าเออมันไม่ใช่หรอกเราก็บอกเขาก็โทรมาบอกตอนนั้นก็ไม่กล้าพูดหรอกก็โทรบอกว่าเออเธอมีอะไรก็พูดได้นะก็รับฟังได้อะไรอย่างเงี้ยเองเขาก็ยังหัวเราะทำไมเออแต่รู้ว่าเขาทุกข์ค่ะ
มุมมองของอ้ำที่มองในเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะในฐานะคนที่สนิทกับพี่เอ
จะเออ
ก็ในฐานะ เพื่อน พี่สาวแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวก็พูดได้ในส่วนของพี่เอเท่านั้นจริงๆว่าพี่เอเป็นคนดี
อืม
เป็นคนดีจริงๆค่ะแล้วก็อ้ำเคยฟังคำพูดหนึ่งของพี่เอว่า เขาเป็นตอนเด็กๆเขาเป็นคนที่ไม่เคยได้รับโอกาสจากใครเลยแต่วันนี้เขามีโอกาสที่ความพร้อมแล้วเขาจะให้โอกาสนั้นกับทุกคนก็ถือว่า เขาทำจริงๆด้วยตลอดเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ ก็รักเขาเนาะเห็นเขาทุกข์ก็ไม่รู้จะทำยังไงในฐานะเพื่อนเอาแบบเพื่อนดีกว่าแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ถ้าในฐานะผู้จัดการไม่เคยเกิดปัญหาเรื่องการเงินทองเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
อืมอย่างของพี่
อืมยังไงก็ยังยืนเคียงข้างพี่เอว่างั้น
ยืนยืน
ก็อาจจะมีหลับในบ้างเล็กน้อยนะคะ บางทีเราก็ยุ่งอยู่บ้างแต่ยืนยันว่าไม่มีปัญหาเรื่องคือถ้าตัวเราอะต้องการเท่าไหร่เราพูดเลย
เออ
อืม
ก็ทำงานเขาจะไปบวกเพิ่มก็เรื่องของเขาอะเอาไม่
อืม
เออ
ได้ซีเรียสเรื่องนี้เลยก็คือธรรมดามากทำงานกับใครไม่เคยมีปัญหาเพราะว่าก็จะไปบวกบวกเท่าไหร่ก็บวกไปดิไม่ไม่ได้ซีเรียสค่ะ
แต่ฉันพอใจเท่านี้
แต่
ฉันพอใจเท่านี้ฉันก็พอแล้วแล้วก็แค่อย่ามายุ่งกับฉันละกันแค่นี้แหละ
เออ
อืม
แต่คือพี่เอไม่ได้ปริปากพูดกับเราเลยใช่ไหม
ก็มีปริบ้างอะนะคะ
เออปริปาก
ก็มีปริบ้างอยู่บ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยอืม
อืม
แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมด
เราไม่ได้แต่ไม่ทั้งหมด
ก็ ก็จริงๆเราก็เป็นคน อยู่พี่เอมานานนะในมุมของพี่เอเราก็รู้แต่มุมคนอื่นเราก็คือเราเข้าใจทุกอย่างทุกคนนะเราก็พูดไม่ได้นึกออกไหมคะทุกอย่างมันก็เราเข้าใจทุกคน
อืม
อย่างในส่วนของอ้ำอะค่ะพี่เอดูแลอ้ำประมาณยังไงอะไรยังไงบ้างอะคะ
ยังไง
ก็
ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะหรือว่า
อ้ำเรียกไปเขาถามว่าเขาเรียกเท่าไหร่เขาก็จะไปเพิ่มเอง
อือฮึ
อ้ำบอกเออเพิ่มมาแต่บอกฉันด้วยนะยังไงก็เออบอกบางทีก็ไม่บอกก็ไม่เป็นไรเพราะอ้ำก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วอ้ำพอใจในส่วนของอ้ำเท่านี้สมมติหนึ่งบาทอ้ำพอใจหนึ่งบาทเขาจะไปเรียกสองบาทก็เรื่องของเขาคืออ้ำพอใจแล้วอ่ะ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ก็ไม่เคยมีปัญหา
มีหักเปอร์เซ็นต์เยอะอะไรอย่างนี้ไหมคะอ้ำ
หักก็เรื่องของเขาก็ตอนแรกเราก็ตกลงกันแล้ว
ตกลง
อืม
ว่าเออ
กันด้วย
อืม
แต่ถ้าเอโชว์ตัวเอต้องหักให้อ้ำนะเอก็เอก็ให้อันนี้คุยกันเอให้จริงๆเอให้จริงๆ
เออ
เออ้ำอยากได้โทรศัพท์เอก็ต้องซื้อให้อ่ะก็คือตกลงกันแล้วว่าเอถ้าเอรับงานนี้นะเอต้องโทรศัพท์ให้อ้ำนะ
อืม
อืม
ทั้งที่เรามีเงินแต่เราก็เออเราก็อยากได้เนาะเล็กน้อยน้อยเอก็ให้นะเอเอเป็นคนใจกว้างแต่เอ
เออ เออ
อืม
ชอบช่วยเหลือคนด้วย
อ้ำแล้วถ้าวันใดวันหนึ่งเกิดมีปัญหากันเกิดขึ้นระหว่างพี่เอกับอ้ำอย่างเงี้ยทำยังไงอะ
คือเป็น
เกี่ยวกับเรื่องเงินอะสมมติมี
ไม่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินค่ะมีแต่อ้ำมาชอบไปเอาเปรียบ อ้ำชอบไปบอกเธอถ้าเธอได้งานเนี้ยเขาโชว์ตัวไม่เกี่ยวกับอ้ำนะเธอต้องซื้อ
เออ
อืม
นี่ให้ฉันนะอันนี้นะ
อืม อืม
ของขวัญวันเกิดอ้ำก็ติดเขาอยู่เลยเขาให้อ้ำแต่อ้ำไม่ให้เขา
พี่อ้ำครับที่พี่เอเขาช้ำหนักเป็นเพราะว่าเขารับไปเองทั้งหมดหรือเปล่าครับใน
แล้วกับเคสน้องใหม่นี่พี่อ้ำก็ไม่ได้
ใช่
เขาบอกทุกอย่างเขารับความผิดไว้เองหมดเลย
บางอย่างเขาพูดไม่ได้ด้วยค่ะก็ต้องให้เขาพูดเองส่วนอ้ำอ้ำก็ถึงบอกว่าอ้ำพูดอะไรไม่อ้ำรู้จักทุกคนและอ้ำเข้าใจเหตุผลของทุกๆคนดีแต่ของอ้ำไม่มีอะไรเขาก็คือเพื่อนอ้ำเขาดีกับอ้ำเขาก็ดีกับคนรอบข้างเขาหยิบยื่นให้ทุกคนจริงๆไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม
เออ
ดูเหมือนว่าเรื่องยังไงก็แบบไม่จบเพราะว่าฝ่ายนู้นก็สวนกันไปสวนกันมาอะไรอย่างเงี้ย
อ้ำสัญ
ก็ไม่รู้ก็พยายามบอกเอเออเอเขาก็เอไม่เคยว่าใครเลยนี่คือข้อดีนะข้อเสียของมันก็คือความเวอร์เวอร์ อันนั้นคือแบบเป็นเรื่องปกติอะนะคะคือทุกคนก็คงเห็นแล้ว
เออ
อืม
แล้วก็จะบ่นเขาเรื่องนี้ประจำแต่ช่วงนี้อ้ำไม่บ่นเขาเลยอ้ำถือว่าโอเคให้โอกาสใส่เข้าไปเลยค่ะหัวใส่เยอะๆเอใส่เยอะๆช่วงนี้เอไม่ใส่อ้ำบอกเอใส่เธอใส่ไป
โอเค
หนักหนักช่วง
ปกติเอจะว่าทุกคน
โอ้อยาก
นี้หนักช่วงนี้
ถ้าเห็น
เวอร์
เห็นมีเล่มไหนใส่ภาพเขาบนหัวจะต้องโทรไปเอทำไมเธอทำอย่างนี้อ่ะเธอไปไหนเธอชอบแย่งซีนฉันตลอดเธอใส่หัวฉันตลอดจริงๆแล้วก็จะชอบบ่นเขาแต่วันนี้อ้ำไม่บ่นเขาเลยอ้ำบอกว่าใส่เธอเอใส่ไปวันนี้ให้เธอหัวเราะใส่ไปแล้วฉันก็หัวเราะด้วยฉันก็เออเออมีความสุข
แต่ว่าก็พี่อ้ำก็พยายาม
ใส่
entertain พี่เอให้แบบเขาหายเครียดอะไรอย่างงี้
เอออ้ำก็อยู่ข้างๆเขาข้างๆเขาในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ข้างคนอื่นไม่ได้เกี่ยวนะคะแต่ข้างๆนี้หน่อยถึงว่าความเป็นเพื่อน
อืม
แล้วที่เขาดีกับเราอ่ะเราก็เอออยู่ข้างๆเขานะอะไรอย่างเงี้ย
พี่อ้ำรู้จักน้องใหม่เป็นการส่วนตัวไหมคะพี่
เออ เออเคยเจอค่ะเคยเจอแต่ไม่ได้แบบมีโทรศัพท์คุยกันอะไรเงี้ยแต่รู้จักก้าวก็รู้จักกันมาตั้งแต่ก้าวทำงานที่เอตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่น้อง
อืม
นาน
นาวินต้าชื่ออะไรน้องวินนะคะ
อืมน้องวินอืม
ค่ะ
ค่ะ
อย่างงี้ก็ไม่มีปัญหาคะกับพี่อ้ำกับน้องใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีปัญหากัน
ไม่มีไม่มีค่ะเพราะอ้ำก็จริงๆ แค่ความเป็นเพื่อนเท่านั้นเองที่อยู่นั้นนอกนั้นอ้ำก็เป็น เหมือนทุกคนอ้ำเข้าใจเหตุผลของทุกๆคนดี
ค่ะ
มากๆ
ค่ะพี่อ้ำค่ะอ่ะเมื่อวานมันมีข่าวเขียนแซวเรื่องเรื่องนางเอกใหม่
อะไรอีกอะคะ
เป็นเจ้าสาวอ๋
เจ็ดสี
ค่ะ
อพอลลี
เขาบอกว่าเป็นแฟ่นเก่าของพี่แอมว่าเดี๋ยวเอ๊ะจะมีคอมเมนต์กับพี่อ้ำหรือเปล่ามาอยู่ช่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
แกม
อ๋อไม่
พอลลี่
อ๋อไม่ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรเลย
อ่าอ่า
เราเคย
ก็ไม่มีอะไร
เรารู้จักกับไฮโซคนนี้ไหมคะเขา
ไม่ไม่รู้จักค่ะ
มีคนนำเข้าเคสตันนะ
ค่ะ
ค่ะไม่รู้จักค่ะ ไม่จะตอบยังไง
<laughs>
ยังไม่
เคยได้ยินข่าวค่ะที่เคยมีข่าวลงก็ได้ยินแต่ไม่มีอะไรค่ะ
แต่คือ
แต่ได้อ่านข่าวนี้หรือยังคะฉบับเมื่อวาน
อ๋อยังค่ะแต่เคยอ่านข่าวเมื่อวานนานมากแล้วที่มีข่าวก็ไม่มีอะไรค่ะ
ค่ะ
ได้คุยกับคุณแอมไหมคะว่ามีข่าวแบบนี้ออกมาว่าแบบเออ
ไม่ได้คุยไม่เคยถามเรื่องนี้เลยคือถ้าอะไรที่แบบ รู้จักกันเป็นเพื่อนกันก็โอเคไม่มีอะไรค่ะ
อืม
มันเหมือน
พอ จะกลับไปอ่านข่าวนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ จะไม่สนใจอะไรรอบข้างแล้วค่ะตอนนี้มีความสุข
อ่า
happy มากๆแค่นั้นพอค่ะ
เออ เออ
เขาก็มาเป็นนางเอกช่องอาจจะต้องเจอกันอะไร
อืม
โอ้ยก็เยอะแยะเห็นคนเป็นแฟนเก่าแฟนใหม่คนนู้นเพื่อนเก่าคนก็เต็มช่องหมดไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะ
เออ
เออ
จริงๆจริงๆเสียงสูงนี่ไม่ได้ค่ะโกหกจริงๆค่ะ
เอ อ
โอ้ยเซเลย
เรายึดยึดหลักแต่คนของเราก็พอ
คือไม่ได้สนใจเลยสนใจกับเพื่อนรอบข้างตอนนี้เครียดเรื่องเอศุภชัยอะค่ะ
อ้าวอ้ำอย่างงี้ถ้าพี่เอเครียดเนี้ยอ้ำก็มีแฟนอยู่แล้วไม่คิดหาแฟนให้พี่เอบ้างเหรอคะ
ไว้
คือจริงๆเรื่องเรื่องราวเอเรื่องนี้มันเยอะมากจนต้องต้องไปออกรายการค่ะจะเล่าหมดคราวนี้หูเรื่องมันเยอะมันตลกค่ะ